คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
มันอยู่ข้างในคนหนึ่งมันยืนเคลียร์กับหมออยู่ เนี่ยออกมา3แล้วนะ
กูจะเอาถึงกี่โมงอ่ะ
ลิงลมขึ้นไปเลยมึงไอ้เหี้ย
4อ่ะ 3 ทุ่ม 4อ่ะต้องออก
อีก3 นาทีลงอีก3 นาที
โอเคโอเค
บอสไปชวนมันคุยกันนานๆเนี่ยมันจะไปรีเพิ่ม
เราก็จะโดนด้วย
เราโดนด้วยเราโดนด้วย
เฮ้ยเฮ้ยตัวแทนมา
บอสมาคนเดียวได้เราลุกกันต่อ
ไปขอจมชัวร์
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ดูทรงขอจมชัวร์เลย ไม่ก็บอกว่าไม่งั้นผมโอนนะขอใหญ่ด้วยมั้ง
จบไอ้เหี้ยเสียเวลาฟาร์มไม่ไหว
คือไอเนี่ยอันเนี้ยคือเหมือนสภาเขาแบบทำงานผิดพลาดตรงที่เขาไม่ได้ตั้งกฎด้วยว่าต้องไปเท่าไหร่
ตามไปหน่อยตามหน่อยใครไปตามไปหน่อยเฮ้ยเห็นปะ
ตามฟังกูไอ้ที่
อย่าควักอาวุธนะใจเย็นนะ
อย่าควักอาวุธนะขับตามไป
มันขึ้นไปชั้น2นะมันขึ้นไปชั้น2
ก่อนแล้วค่อยควักอาวุธตีเด้อ
คน2คนลานฮอ2คนยืนดูเฉย
คนหนึ่งแล้วเฮ้ยได้ยินปะคนหนึ่งแล้ว
เห็นแล้วจอดอยู่จอดอยู่
เพื่อนตามอยู่เพื่อนตามอยู่พี่จ่อยไม่ต้องควักอาวุธนะ
มันวิ่งออกไปแล้ว
ข้างหลังนี่โดนปะเนี่ยโดนไปเลยปะเนี่ย
ข้างหลังไม่โดน
โดนโดนโดนไม่ต้องควักไม่ต้องควักเลยไม่ต้องควักเลย
อาวุธ
ควักเลยนะด้านหลังอ่ะปล่อยเลยปล่อยเลยไม่ต้องควัก
มันวิ่งอยู่พี่ไม่เดี๋ยวขับตามไปเรื่อยไม่
พี่เล่นรับผมด้วยพี่เล่น
ลงไปอยู่ไฮเวย์คนหนึ่งนี้เผื่อเพื่อน
ผมเองลงไปไฮเวย์
เราแบ่งออกมาก็ได้
แต่อันเก่ามันยังไม่ได้จ่าย
พี่ไอตัวด้านหลังที่มันวิ่งขอบไปไปไหน
เราลงดีมันเขตโรงพยาบาลอ่ะมันเราออกเรา3 ทุ่ม 4ออกดีออกดีออกดี
ออกมาเลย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 
ข้างในออกมาเลยระวังโดนแบงค์ลีเดอร์
อยู่ด้านในอยู่ในเนี้ยออกมา
นี่โดนนะ
ฝั่งนี้นะมาฝั่งนี้หน่อย
เอ้ยออกแล้วนะออกด้านหลังเห็นไหมน่ะใครไอ้ฝั่ง
ผมว่าสุดท้ายมันก็ต้องตั้งป่ะเพราะว่าถ้าสมมติไม่เอาแก๊งที่อย่างเงี้ยมันก็งอมเด็ก
ไปแล้วคนอ่ะดูหน่อย
ลงไฮเวย์แล้ว
โดดลงไฮเวย์วิ่งอยู่อ่ะโดดลงไฮเวย์วิ่งอยู่
สุดท้ายมันต้องเป็นการตกลงของสภาเหมือนที่
ไอตรงไฮเวย์ก็มีใช่ป่ะพี่
มาป่ะ
ใช่ใช่ใช่
มันสามารถเล่นมันไม่ตกลงก็ได้แล้วมันก็เหลี่ยมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคนเล่นมันก็งอมเด็กผมว่าอย่างเงี้ย
ไม่มงอ่ะ
ตกลงได้ก็จริงเขาก็มีสิทธิ์เลือกที่จะไม่ทำอ่ะไม่แบบไม่เอาอ่ะ
พี่แก๊งมันจริงๆว่ะที่เรียกเรา
ปั่นประสาทพี่ตัดของมันตัดของมันปั่นประสาท
ก็บอกว่าได้ผมก็ดูดบุหรี่ยาวเลยมันเลย
KyoSuay
ครับ
เดี๋ยวอาเขาจะมาขอจบครับ
อ้าวแล้วต้องเรียกมาทุกคนไหมครับ หรือว่ายังไง
เอาคนที่คุยได้ก็ได้ครับ เรียกคนตัดสินใจ
เอาขอจบแล้วเหรอครับ
จบไหมครับ จบไหม
แล้วทำไมไม่มาไฟท์ก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้
อาวุธไม่ครบครับ อาวุธมี15คนครับ
ตายแล้วไฮเวย์ตาย
ทำไมก่อนหน้านี้ทำไมไม่อันเนี้ยครับ
บ้านเหมือนเดิม
ไม่สรุปเลยอะ
อะไรนะครับ
ดูอยากเล่นจังพอมาเล่นจริงไม่เห็นเล่นเลย
ก็เห็นกดจังเลยครับ ก็เลยเล่น
นี่คือคนมาขอจบจริงปะ
ง่วงอ่ะ
จริงครับ
เล่นจนง่วง
เล่นจนโมงอ่ะเอาใช่
ทำไมครับของไม่มีครับ
บอส
อาวุธมี15คนครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงแม่งมาขอจบไอ้เหี้ยเอาไงต่อปะ
ไม่บอกมันอะถ้ามันจะเอาก็เรียกเงินเพิ่มอะให้มันจบก่อนอะ
เสียเวลาเราอย่างเงี้ย
ถ้าจบก่อนต้องเรียกเพิ่มนะเรา
ไฟสนุกไหมครับ อาวุธ15คน
อันนี้คือมันเป็นคนเรียกเรานะตั้งแต่แรกอะ
สนุกดีครับสนุกดีสนุกดี
ไปแบ็คลิสไปกับเกม
เล่นแต่แก๊งไม่เจียมตัวสนุกดีครับ
อ๋อ
ครับ
อย่างนี้แหละครับ อย่างนี้แหละครับ
เนาะอย่างนี้แหละเนาะ
ยอม เหรอสรุป
ชีวิต
อาวุธ15กับ30อะนะ
ไม่มองมันขอยอมเหรอ
ครับ
ไม่รู้อะ
ทีหลังก็อย่าบัฟดิครับ
ไม่เอารถมันมาคันนึงอะ
ก็เงียบสิ
ได้ไหม
เอาเฟอร์อะกู
ครับผม
ถ้าขอจบก่อน อันนี้ตอนนี้มันกี่เคสนะครับสภา
12ครับ
12เหลืออีก8บัตรค่าบัตรประกันใบละเท่าไหร่นะใบละ300,000ป่ะ
ใช่ครับบอส
ผมรับใบละแสนเองมั้งครับ
ใบละ300,000เอ้ยราคาผมสิคุณมาขอจบไม่ใช่เหรอ
ไม่จบก็ไม่ติดนะครับ ไม่จบก็ไม่ติดนะครับงั้นต่อ
ไม่จบก็ไม่จบก็เรียกมาเลยครับ ไม่จบก็เรียกมา
เออก็เรียกมาให้เต็ม
ก็เรียกมาเลยครับตอนนี้เรียกมาเลย ถ้าไม่จบทำไมครับตอนนี้เลย
ตอนนี้เหรอ
ใช่ครับเอาไหมตอนนี้เลย
คิดแป๊บนึงครับ ไม่เอาดีกว่า
ใช่นึกว่าจะดี
มี15คนนะครับ ถ้า15คน10 ล้านนะผมเล่นเลย
ทำไมคุณเก่งจัง
อะไรนะ
อะไรนะครับคือ15คน10 ล้านเอ้าแล้วทำไมคือแล้วขึ้นเทียโกมาทำไมครับ ไม่ลงไป silver เหรอครับ
อ๋อ15อีก15คนอาวุธยังไม่พร้อมครับ
โอ้
อาวุธพร้อมแบบพร้อมชนนะครับ15คน
ครับครับครับก็ทีหลังก็ถ้าพูดตรงๆก็เอาพูดตรงๆนะก็หัดเจียมตัวดีกว่า
ถ้าพูดตรงๆก็บัฟแก๊งเล็กพอแก๊งเล็กส่วนก็อย่างนี้แหละครับ
เอ้าแล้วแก๊งเล็กไม่พร้อมก็อย่ามาบัฟสิอ่ะใบประกันใบละ300,000นะผมคิดว่าใบละ300,000 2.4 ล้าน
สภาว่าไงครับสภาว่าไงครับ
บวกกับค่าเดิมพันอีกประมาณ4 ล้าน 4 ล้าน 4พอดีนะครับ
อุ้ยค่าเดิมพัน4 ล้านเลยครับ
เอ้าก็บวกอีก2 ล้านตกเลขวะเนี่ย คิดใหม่คิดใหม่เร็วๆคิดใหม่
เอางี้ครับสภาผมเล่นต่อดีกว่าเปลี่ยนใจแล้ว
อ้าวสภาคือยังไงครับอันเนี้ยคือเขาเรียกผมมา
สภาครับผมเล่นต่อครับตามที่ผมบอกสภาไว้เลยว่าเดี๋ยวผมจ่ายสภา4 ล้านแล้วก็จ่ายแกงเขาแค่2 ล้านครับ
เอ้าแล้วมันคืออะไรครับสภาเขามาเรียกผมอย่างเงี้ยเรียกไปมาอย่างนี้ได้
คุณเรียกเงินเพิ่มผมจ่ายสภา2 ล้านไม่ดีกว่าเหรอ
มันวิ่งกลับเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวนะครับขอปรึกษาน้องแป๊บนึง
โหลพี่ถ้าใครถ้ามันออกแล้วผมขอเลยอยาก
ฮัลโหลโหลโหลแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงไอขอรถเร็วมาดักหน้าสภาดิมันจะไม่จบมันจะไม่จบขอรถเร็วมาดักหน้าสภาหน่อยเร็ว
ไป
ผมกำลังไป
พอแล้วพอแล้วพอแล้วมา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับสภาขอปรึกษาน้องๆแป๊บนึง
ระวังนะถ้ามันจะเลือกเล่นต่อจริงมันอาจจะเรียกกลุ่มใหญ่ได้ใจเย็นๆนะ
เอ้ยเราไม่ได้ดิจอนกับเซต้ามานี่ทำฟอร์มแบบคุยกัน ไม่จบก็ต่อไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละไอ้สัตว์แม่งยังไม่สลดเลยไอ้สัตว์คิดค่าบัตรประกัน3 ล้าน ได้300,000
อันจังวะ
มันแอบพี่มันแอบ
คนนั้นจะหลุดนะมันจะเราจะได้แต้มฟรีนะเว้ยตรงนั้นอ่ะ
ผมว่าจะตอมอแน่เลย
ได้เลยเหรอเฝ้าหน้าโรงพยาบาลแล้วมึงตอมอในโรงพยาบาลก็เหี้ยเกิน ทำได้ก็ดีดิ
เดินลองเดินไปดูในโรงพยาบาล
มายังมายังมายังมากันยัง โอเคมา
ไม่มีปัญหาโกง
ไอ้ตรงหน้าสภาเลยเขตปูนมัน
ใช่ ก็คือ
ได้เลยใช่ปะ
จะโดนปรับก็ต่อเมื่อเนี่ยพอครบเที่ยงคืนปุ๊บเมื่อเขาไม่ครบ2ไฟต่อวันเขาก็จะโดนปรับ
คือยังไงดีครับอย่างนี้คือไม่จบเหรอหรือว่ายังไง กะกดจมนี่แหละ มันแหลมเกินอ่ะไอ้เหี้ยมาขอจบภาษาอะไรเนี่ย เจียมตัวหน่อยน้อง
สภาครับ ถ้าสมมติว่าเล่นต่อ ก็คือ จ่ายสภา 4M ใช่ไหมครับ หรือ 5M
มันกรณีที่เราจะโดนปรับถ้าเราไม่ถึง 50% ก็ คือสมมติว่าวันนี้เราไม่ถึง2ไฟใช่ไหม
ครับ
แก๊งเรามีไม่ถึง 50% ครั้งแรกวันนี้ของวันนี้มันจะโดนปรับ 1M แต่ถ้าพรุ่งนี้เราไม่ครบอีกก็จะโดนปรับของพรุ่งนี้ 2M แล้ววันที่3ยังไม่ครบอีกก็จะโดนตัดจบ story เลย แล้วก็จะโดนแบ็คลิสต์ด้วย3วัน
โอเค เอาไงครับ จบไหมครับ KyoSuay
เอาก็ผมบอกแล้วว่าเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยมันเป็น4,400,000ของแค่ story นี่นะแล้วก็บวกกับอีกที่คนติดหนี้อีกก็นั่นแหละ บวกกันไป
สบายครับถ้ามี story คือเข้า airdrop ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เล่นต่อครับเล่นต่อ
โอเคครับโอเคโอเคโอเค ก็ตามนั้นก็เล่นต่อก็
ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับสภา ถ้ามันให้มันครบ3วัน 1M 2M แล้วก็ค่าเดิมพัน story 2M ใช่ไหมครับ
คือยังไง คือเราจะไม่เข้ามา3 วันเลยเหรอ
หมายถึงว่าค่าปรับอะครับ ค่าปรับ
มันกะ
รวมแล้วครับ
เอาถ้ารวม3 ครั้งใช่ไหม
มันกะตัดทรัพยาก
รวม3 ครั้งมันจะรวมเป็นทั้งหมด 4M แบ็คลิส3 วัน
ก็ค่าที่ต้องจ่ายด้วยครับ จ่ายค่าเดิมพัน
ก็เดินพันเป็น 2M ถูกไหมล่ะ
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ แล้วก็แบ็คลิส3 วัน
เล่นต่อครับเล่นต่อย้ายๆเลย
เดี๋ยวอุ้มแม่ง
ตรงมันเหมือนจะมาตัดทรัพยากรเหรอเนี่ย
มันตัดไปเถอะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ของกูไม่ได้น้อยขนาดนั้นไอ้เหี้ย
จะโดนหนักแล้วเนี่ย
มันจะตัดได้สักเท่าไหร่วะบอส
เออมันไม่คือเมื่อกี้มันถามสภาว่าคือมี story ห้ามเข้า airdrop ใช่ไหมโอเคมันบอกโอเคครับเล่นต่อบอกเงี้ยไอ้เหี้ย
แต่ว่ามันเอาคนมา
500,000มันยังไม่ไปปลดเลยที่โรงพยาบาลอ่ะเพื่อนมันโดนไปหลายแสนแล้วน่ะ
เออดีแล้วพี่
เราก็รอตรงนี้ใช่ป่ะ
มา
อะไรเรา
เนี่ยรอบัมมันเลยรอบัมมันเลยรอบัมมันเลย
ไม่เราแทงออกตอนออกสะพานนี้ไม่ได้หรอเนี่ยเขต
ได้ปะ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยนะ ตรงนี้ไม่ได้เลยนะเว้ย
ลานจอดรถก็ไม่ได้นะ
ใช่ต้อง
เหลืองนะ
ไปทางใช่ใช่เราจอดรถก็ไม่ได้ลุง
เป็นข่าวใต้ที่จอดรถมันปะ
เดี๋ยวที่จอดรถจำไม่ได้มันก็อันนี้มันก็เบิกฟรีดิ
ใช่ไม่ได้เลยโดนใบเหลือง
มึงค่อยเสนอเขาไอ้เหี้ยตอน
ไม่เป็นไรคือถ้ามันไม่มา fight มันก็โดนปรับเรื่อยๆแค่นั้นแหละเราไม่ได้เสียอะไรอ่ะไอ้เหี้ยของ airdrop ยิบยิบย่อยๆไอ้เหี้ยอาวุธ3เราจะเต็มแก๊งแล้วไอ้สัตว์ชิวๆเนาะ
สำหรับผมมันไม่ได้ตัดทรัพยากรเลยตอนเนี้ย เราไม่ได้ใช้ของเลยกูใช้ของเกาะไป20ตัวเองมั้งตัดยังไงวะ
step เดิมส่งโรงพยาบาลจบจบ
เราไม่ได้อุ้มมันนะ
เดียวมันก็โดนหลายแสนแล้วนะ
เราไม่ได้อุ้มมันนะแล้วมันจะตัดอะไรเราวะ
อย่าลืมไอ้เหี้ยเรางัดบ้านได้ไอ้สัตว์ งัดบ้านเล่นอำได้ไอ้เหี้ย
ไฟไม่ใช่เหรอไฟเต็มรอบหนึ่งไม่ใช่เหรอ
วันนี้นะวันนี้ยังไม่เต็มนะพี่จ่อยวันเนี้ย
ตรงนั้นกี่คน
มันต้องมาไฟเต็มก่อน
ไฟเต็ม
ต้องสองเลยต้องสองเลยหนึ่งไม่ได้หนึ่งไม่ได้ต้องสอง
ก็มึงก็โทรไปไอ้ถามสภาดิว่าจะแบบ
ถามแล้วเนี่ยแหละถามแล้วมันโดนปรับ ถ้ามันไม่มามันจะโดนปรับ แล้วก็ถ้ามันไม่มาครบสองไฟมันจะตัดจบแล้วก็โดนปรับเงินแล้วก็เราก็ได้เงินค่าเดิมพัน
ความจริง3 ทุ่มมันก็ไม่ทันสองไฟแล้ว
ใช่เสนอสภาไปแล้วแล้วเดี๋ยวสภาเขาจะอะไรนะเขาจะร่างกฎมาใหม่มั้ง
ออกนะเดี๋ยวมันจะออกมาใน2 นาที
4 นาที 4 นาที
ไอ้แบ็คระวังโดนใบเหลืองนะ
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ